ป๊าด จูมนี่ บักใหญ่เลยพี่น้อง นี่ก็สวยๆ เห็ดผึ้งแดงขาลายครับพี่น้อง อ๋อ พี่น้อง เข้าแถวแล้วครับผม เข้าแถวแล้ว อุ้ย พี่น้อง พุ้น สามจูมใหญ่ๆ ครับผม จูมหนึ่งอยู่พุ้น จูมนี้สวยๆ งามๆ ครับ อุ้ย จูมสวยแฮงครับผม ครับผม แม่ สองดอกใหญ่ๆ ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาเบิดทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ เอฟซีในประเทศและต่างประเทศครับผม ก็พบกันกับบ่าวคร ลูกอีสานครับ ในเสาร์วันที่ 8 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 ครับ วันนี้บ่าวครพาพี่พาน้องมาปีนภูปีนเขาคือเก่าครับผม มาภูจองนะครับเนาะ ในเขตตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลเฮาครับ ไปลุ้นนำกันมาครับ วันนี้ว่าบ่าวครสิโชคสิหมานปานใดครับผม บ่าวครเข้าป่ามาฝนตกห่ำเปียกเบิดเลยครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันอีกครับว่ามื้อนี้สิโชคสิหมานคือวานบ่ครับผม ไปครับผม
แหกหมานครับผม มื้อนี้มาท่ามกลางสายฝนอีกแล้วครับ ลุ้นบ่าวครครับผม ป๊าด จูมนี่ บักใหญ่เลยพี่น้อง นี่ก็สวยๆ โอ้ย ฝนตกถืกพี่น้อง ดำเบิดเลย โงกขาวหนึ่งไข่ เห็ดผึ้งแดงขาลายครับพี่น้อง ฝนก็เริ่มเลื่อนแน่แล้วครับผม แต่ว่ายังหย่อยปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ ทางพี้ครับผม ดอกหนึ่ง นี่ทางพี้อีก แดงๆ อู้ คุณดอกหนึ่ง โอ้ย คุณอีกสองดอกครับ ดอกนี้ก่อน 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 สองดอกเท่านี้ครับ แมงกัดล้มไปครึ่งหนึ่ง ได้แต่หัวเพิ่น <laughs> ครับอีก งาม อู้ งามๆเลยครับผม อีกสองดอกครับผม น้ำย่อยปอกๆเลย แดงขาลายครับผม อ๋อ พี่น้อง เข้าแถวแล้วครับผม เข้าแถวแล้ว ลุ้นบ่าวครไปยาวเด้อครับมื้อนี้ เก็บเห็ดฝนตกริน พายุเข้าอีกแล้วครับ ดินกำลังสิแห้งเข้าอีกแล้ว ครับพี่ครับผม เห็ดก็เริ่มเกิด ฝนก็ตกลงมาอีก ผึ้งแดงขาลาย ผึ้งแดงขาลายเกิดห่างๆครับพี่น้อง ใส่ตะกร้านำกันครับผม มื้อนี้เอากะต่าใหญ่ครับ ลุ้นนำบ่าวครไปอีกครับผม เห็ดผึ้งขาลาย หูย ดอกใหญ่งามขนาด โอ้ย ดอกหลุดจ้อย สองดอกครับ ผึ้งข้าวสีชมพู มาเห็ดผึ้งแดงขาลายอีกแล้วครับ เห็ดผึ้งข้าวครับ โอ้ย เห็ดผึ้งข้าว งามขนาดเลย เห็ดผึ้งข้าวสีชมพู ดอกยังแจ๋วครับผม อุ้ย พี่น้อง พุ้น สามจุ่มใหญ่ๆครับผม จุ่มหนึ่งอยู่พุ้น เอาสองจุ่มนี่ก่อนครับ หมานแล้ว หมานแล้ว ช่วงเพิ่นออกคักๆนี่ โอ้ย หมู่เป็น 50 60 ไข่ บ่าวครได้ครับผม เทน้ำออกก่อน จูมครับผม ข้างๆครับว่าหัน งามๆครับ จูมนี่ก็สวยครับผม โอ้ย ส่ำกำปั้นบ่าวคร บ่าวครแนมไปทางพุ้นเห็นเลย เห็ดระโงกเหลืองครับผม พุ้น มานำกันครับผม จะมีอีกดอก จูมขึ้นพี่น้อง โอ้ พี่ พี่ พูด พูด เอาดอกนี้ก่อน พี่น้อง ฮอยพี่น้องเพิ่นเคลียร์บ้านบ่นี่ ทางพี้ครับผม ไข่เพิ่น ทางพี้บาด มีไข่ จูมครับ ทางนี้อีกครับผม โอ้ สกสิหมู่ใหญ่ขนาด ฮอยพี่น้องเพิ่นเคลียร์ โอ้ พี้อีกจุ่มหนึ่ง เห็ดระโงกขาวอีกแล้วครับ ระโงกขาวอีกครับผม ทางพี้ครับ ผึ้งดำ อีกดอกครับผม สองดอกเท่านี้ครับ ไข่เห็ดระโงกครับผม ไข่น้อยตกไว้ครับ ไข่ใหญ่ เห็ดผึ้งดำ น้องดำบ้านป่าครับผม ต้องพีอีก ข้างกะต่าบ่าวคอน เห็นดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกงามๆเลย โอ้ ดอกใหญ่ๆงามๆครับ น้องดำอีกครับ พีครับผม น้องดำ น้องดำ ป๊าดติโต ดอกเพิ่น อุ้ย ขาก็ใหญ่ ดอกก็เฮ็ดตุปุ งามขนาดเลย ดำสองดำ นี่พี่น้อง โอ้ย พี่ สอดใบตองขึ้นมา ป๊าด ทางพี้อีกครับ ทางพี้อีก นี่ โอ้ แล้วทางพุ้นอีกครับพี่น้อง เอานี่ก่อน โอ้ย ดอกนี่ คักแฮง คักแฮง ไปพี้ครับบาด เดี๋ยวบ่าวคอนย่างไปเอาทางนี้ครับ โอ้ย แท็กคู่ใหญ่ๆ โอ้ ทางพุ้นอีกครับ ทางพี้อีก ทางพี้อีก มาวานได้สองดอก มามื้อนี้เห็นหลายกว่าเก่า บ่าวคอนบ่เคลียร์เด้อดอกน้อยเพิ่น ปล่อยไว้เพิ่นใหญ่นะ โอ้ เห็ดตุปุ จุ่มนี่สามดอกครับพี่น้อง อันนี้สามก้อนเสา โอ้ย น้องดำ สองดอกติดกัน ทางนี้อีกครับดอกหนึ่ง อู้ สองดอก บ่าวคอนนึกว่าดอกหนึ่ง เดี๋ยวบ่าวคอนตัดขาก่อน ละโงกขาวครับ น้องดำอีกดอก อุ้ย สองดอกกัน โอ้ย บ่าวครเก็บมาแล้ว งามๆเลยครับผม โอ้ย ขานี่ ขาใหญ่ได้ใจมากๆครับ อีกดอกหนึ่งทางนี้ โอ้ย งามๆครับผม ครับผม นี่ ทางนี้อีกครับ ผึ้งขาลาย หรือว่าเหมือดแอครับ ดอกหนึ่งทางนี้ครับ ผึ้งแดงขาลาย สองดอกครับพี่น้อง ดู ขาสวยๆงามๆเลยครับ ผึ้งแดงขาลายอีกดอกครับ ดอกหนึ่งเกิดมาทางพี้ครับผม โอ้ย ขานี่คือสวยแท้ แจ่มๆเลยครับ ตอนนั้นบ่าวครย่างกาย ดอกบักใหญ่เลย ย่างกายได้จังได๋ อีกสองดอกครับผม ดอกมันว่าแต่สูนหลุดปัดหลุด ถืกน้ำตัวนี้แฮงมื่น เห็ดระโงกเหลืองครับ ไข่หนึ่ง โอ้โห ไข่ปลาเพิ่น มุมหนึ่งครับผม โอ้ย พี่น้อง พู้น บาน บานเบิดเลย ฝนตกถืกเอาบ่ได้เลยครับผม พู้น มีแต่ดอกใหญ่ๆงาม โอ้ย รุ่นนี้ก็บาน เอาบ่ได้ครับผม สองดอกใหญ่ๆครับผม เอาดอกนี้ก่อน โอ้ย ไข่ที่คักแฮงแล้วนี่พี่น้อง แต่จูมเพิ่นยังเกือบเท่ากำปั้นบ่าวครนะ เจ้า จุ่มนี้สวยๆงามๆครับ อีกดอกหนึ่งทางนี้ครับผม อีกดอก อีกดอก งวดก่อนบ่าวคอนได้ 40 กว่าดอก งวดนี้มีสี่ดอก อุ้ย จูมสวยแฮงครับผม ทางพี้อีกครับผม แหม สองดอก จะแม่นบ่าวคอนบ่ลงมาทางนี้ตัวนี่ ครับผม แหม สองดอกงามๆ โอ้โห ขาใหม่ หักใหม่ ได้แต่ขาเพิ่นขึ้นมา โอ้ย พี่น้อง บรรยากาศดีขนาดเลยครับผม บ่าวคอนออกมาจากพะลานบาดนี้ ลมว่อยๆ ครับพี่น้อง กำลังเห็นแดด หลังจากฝนตกเมื่อคืนเนาะครับเนาะ ไปครับพี่น้อง เลาะนำพะลานนำกัน ว่าสิมีบ่ครับ ถ้าบ่มีค่อยลงไปเบิ่งผลงานนำกันอยู่ทางลงครับผม ไปเลยครับผม ไปลุ้นนำกันครับ ครับผม บัดนี้บ่าวคอนก็ฮอดทางลงแล้วครับ มาเบิ่งผลงานนำกันเลยครับมื้อนี้ ว่าเข้าป่าหาเห็ดสิโชคสิหมานปานใดครับผม ฝนตกรินเนาะครับเนาะ เบิ่งความหมานของบ่าวคอนแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ อุ้ย คักคือเก่าครับพี่น้อง คือเป็นเห็ดระโงกเหลือง ระโงกขาว เห็ดเผิ้งแดงขาลายเกิดใหม่ครับผม ทางล่างก็สิเป็นเห็ดหนองดำครับผม ส่วนมากเขาจะเป็นหนองดำกับเห็ดระโงกครับ ความหมานของบ่าวคอนมื้อนี้ กะต่าใหญ่กว่าวานเด้อครับ บ่าวคอนเอามามื้อนี้ ใส่กะต่าใหญ่ครับผม โอ้ย เกือบเต็มยังน้อยหนึ่งครับพี่น้อง เต็มก็ถือว่ายังหมานอยู่ครับผมมื้อนี้ ฝนตกรินบ่าวคอนนึกว่าสิบ่หมาน สุดยอดคือเก่าครับผม เป็นเหลืองๆ คือเก่าครับผม บ่าวคอนก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ เอฟซีทุกคนทุกท่านครับผม ที่เข้ามารับชมบ่าวคอนลูกอีสานนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเนาะ บ่าวคอนก็ขอฝากไว้อีกครับ คลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดทุกผู้ทุกคนครับ หรือว่าน้องนุ่งลูกหลานครับผม ซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานได้เด้อครับ เพราะบ่าวคอนลูกอีสานเป็นแรงใจให้คลิปต่อไปครับ คลิปหน้าค่อยมาลุ้นกันใหม่ครับว่าบ่าวคอนไปไสครับ คลิปนี้ขออยู่เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ลุ้นกันคลิปหน้าครับผม